มีเราคนบ้านเดียวที่เปิด เอามาโชว์ก่อนว่าวันนี้เด็กอะไรไทยรอบสองเกม โฮโอ
มิวทู
กับมิวทู มิวทูมิวทูเกมเพย์เกมเพย์ คุกกี้
คู่
โอเค มันดูทอยดูน่าเกลียดเนาะ ก็ยังขี้อยู่ดี
ก็ได้นะ
อ่ะเริ่มก่อนฝั่งนี้เริ่มก่อน
โอเค เริ่มก่อน
โหมาตอนบ่ายนะมันดีอยู่แล้ว
เฮ้ย มันคนละเกมกัน
มาจางจางจาง
ทามันทุล่า
เฮ้ยจั่วก่อนเขาเทิร์นจั่วหนึ่งครับโอ้ โอ้โอ้ อ่า งง สเตเดียมอันนี้เดี๋ยวนะมี สเตเดียมเบทเทิลซิตี้สเตเดียมเบทเทิลซิตี้ทอยลูกเต๋าหนึ่งครั้งถ้าออกหัวก็คือออกคู่ได้โปเกมอนหนึ่งใบจากสำรับการ ออกเอ๊ะไม่ออกโอเคไม่ได้อะไร
ไม่ออก
งั้น ติด 1G ให้ ไทรอสแล้วจบเลย
เชิญตัวหนึ่งใบ ใช้นี่ Receiver ของแก๊งร็อคเก็ต เลือกการ์ด support หนึ่งใบขึ้นมือ ที่ติดชื่อแก๊งร็อคเก็ต
อือฮึ
เอาเป็นแรม
เปิดประตูให้เขานะ
แล้วก็
มาเรียก
ใช้แรม skill คือใช้ได้ใน turn แรกของคนเริ่มก่อน
อ่า
เลือกโปเกมอนแก๊งร็อคเก็ต 3ใบขึ้นมือ
อืม แสดงว่า turn อื่นก็ยังใช้ได้อยู่
ใช้ได้
ใช้ได้แม้กระทั่งใน turn แรกของคนเริ่มก่อน
โอเค ตั้งเป็น หยิบเป็น2หยิบเป็น3ตัวนี้ ลงเบนซ์เลย แล้วก็เดี๋ยว เสิร์ชอีกใช้ภาชนะ ทิ้งอันนี้เลยขึ้นเยอะ ที่ พลังงานพื้นฐานสูงสุด2ใบ ขึ้นมือ สองเม็ด ชุบ มีอะไรบ้าง ติด เครื่องราง
เครื่องรางตอนนี้มิวทูยืนเลือด330
ใช่
เย็นไปเลย
ขอใช้อันนี้ก่อน เทเบิลซิตี้ หัวถึงจะได้ ต้องเป็นเรือคู่เฮ้ย
เซิง
อ้าว
ของใครกันแน่
จริงจริงจริง
คนวางพอได้ไซส์ คนไซส์พอได้วาง
เอาเป็นวาไรเดอร์ถือไว้ก่อน
มันจะโดนนันจะโมนะ
แล้ว ก่อนเลยครับ ไม่ทันเลย ติด Energy แล้วโจมตีเลย30 damage แล้วตัวเองเจ็บด้วย10
มีแผลแล้ว30ถ้าเธอจั่วหนึ่ง อันนั้นยังไม่ใช้ อุ้ย อุ้ย ใช้ Table City ก่อนเอ้ย Table City ก่อน อันนี้เป็นตัวกำหนดชะตากรรม
ทำไมวะ
<laughs> ว่าจะเล่นอะไรต่อ
โอ้ อ่ะ
ออกคู่
อ่ะ
มา มาซีพ่อหนุ่มเลือกโปเกมอนหนึ่งใบจากสำหรับการ์ด เอาเป็นนี้เลย ลาเทียส
อ๋อคือหนีไม่ได้อยู่
ไม่ได้เยอะ อันนี้ใช้ไปแล้ว แปะไว้นะอย่าลืม อันนี้ติดจาก มือหนึ่งใบ เสร็จแล้วไปเลย นันจะโมบอกแล้วว่ามันจะต้องโดน เอาการ์ดจากในมือสับ ไม่ดูนะ เราไว้ใต้เด็ก แล้วจั่วตามรางวัล ของผมจั่ว6ครับ
เหมือนกัน
ปัญหาแล้ว มา มันต้องอย่างนี้ skill ของโฮโอ เปลวเพลิงสีทอง เปลวไฟสีทอง เอาพลังงานพื้นฐานธาตุไฟจากในมือเนี่ย ติดให้กับโปเกมอนของฮิบิกิ ใน bench ในตำแหน่ง bench ได้ ทีละ2ใบ ติด เนตบอล เอาดิครับเดี๋ยวเราหาไอ้นี่ให้ได้ เนตบอลเลือกโปเกมอนพื้นฐาน จากสำรับ มิวติดไพ่
แจ๋ว
<laughs> เดี๋ยวนะจริงป่ะ เติมมือยังไงอะ เติมมือยังไงโอ้ยโอโนมิวติดไพ่ มาสิ่งที่เราต้องทำคือ นี่เอาขึ้นมาเตรียมไว้อีกตัวหนึ่ง ในเมื่อมิวติดไพ่ เนตอีกใบหนึ่งเลย ขอบอร์ดฟูฟู เตรียมไปเลย มาเอาไปกิน บูไม่ได้ตอนนี้ เสร็จแล้วผ่านเลย
งานจอหนึ่งใบ ยังไงดี มันไม่โตไม่ได้โต
รอครับรอแล้วก่อน
ใช่ ประเด็น
เติม อย่าให้ขาดพี่ ตีมันล่ำร้องจะชวนเปิดไอ้นั่นอยู่อ่ะ05
เทเบิลซิตี้ เฮ้ยได้ว่ะ ขอคู่ นี่ รีไปก็กลับขึ้นมา โตเลย ก็เดี๋ยว ใช้นี้ต่อ
ไว้ให้หมดแข่งไว้ให้หมดแข่งวันที่ต้นเดือนนี้ก่อน โอ้ว่ะ6-7นี่ไปนี่นี่ว่ากรกฎาไปแข่งวันพีชนี่ว่า
4 5ไม้ ลงดีไหม ไม่อยากลงเท่าไหร่พวกนี้ ใช้นี่เลย support อาเทนาแห่งแก๊งร็อกเก็ต โจให้การมือเป็น5ใบแต่ถ้าเกิดว่าทั้งสนามของเราเนี่ยมีโปเกมอนของแก๊งร็อกเก็ตทั้งหมดเลยจะได้โจเป็น8แทน
อืม
ตอนนี้มีอยู่5โจอีก3
อ่า อันนี้ก็คือจั่วแบบเบิ่มๆแต่ถ้าไม่ใช่แก๊งร็อกเก็ตทั้งหมดก็ยังจั่วได้อยู่แต่เป็น5
นี่ติด บอลฉุกเฉิน ให้กับฟรีเซอร์ แล้วก็ แตะสเตเดียมครับ นี้ใช้ skill คนนี้ได้แหละก็คือใน turn นี้ถ้าเกิดว่าเราใช้การ์ด support ที่มีแก๊งร็อคเก็ตอยู่ใช้ได้หนึ่งครั้ง จั่วสองใบ โอ้ เป็นไงวะ ยันละ ยันละยันแล้ว เราจะต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
ขนาดนั้นแหละ
มันเปลืองไปอ่ะ support เสร็จแล้ว Energy ยังไม่ได้ติด Energy ไว้ เดี๋ยว เท่าไหร่แล้วนี่
3ลูก
โอ้ย
ทิ้งได้สูงสุด5ลูก
โอ้ย
แต่ยังไม่โต
ใช่ใช่ใช่
ยังไม่รู้จักโต
โอเคไม่รีบ ผ่านเธอเลย
อ่ะเทิร์นจั่ว มันทิ้งไม่ได้นะ แต่ถ้ามันไม่ทิ้งมันก็เล่นไม่ได้ไง โอ้โห โอกาสเรามีแค่2ครั้งเท่านั้น เจ็บหนักมาก เอาไงดีเว้ย เซเดอร์ซิตี้เราก็ไปแล้ว ตัวจั่วก็ไม่มี ไป ยอม
โอ้
งานวิจัย
โห ไปเลย
กู้ไม่ได้แล้ว2ใบ นั่นแหละ จั่วให้เป็น7ใบหนึ่ง โอ้โหมา ใช้ไฮเปอร์บอลทิ้งการ์ด2ใบ ทิ้ง2โฮโอเลย
อืม
เราทำทำไมวะขนาดนี้
นี่ไงเพื่อโต
เลือกเป็น มัคคาโกะขึ้นมือ ตัดได้ วิวัฒน์ ทีนี้ คนนี้จะได้หนีฟรีจากพลังสกายไลน์ของลาติอาส
อ่ะ
หนี ข้างหลังเขาท้าทายอำนาจเราอยู่เหมือนกันนะ เลือดเท่าไหร่นะ
120
120แพ้ไฟ
อืม ลูกเดียวก็ได้
<laughs> ไปเลยลูก1ลูก
70แต่คูณ2เป็น 140
คูณ 2ใช่แพ้ไฟ ได้1ไพ่
เอาคนนี้ขึ้นไปก่อน เอาท่านจัวหนึ่ง ติด Energy จากมือให้ มิวทู โอ้ คนนี้มี skill อะไรอีก ถ้า
หนีฟรีถ้ามีพลังงานติดอยู่
ไม่มีพลังงานติดอยู่ ไม่มี แต่ตอนนี้มี
อ๋อต้องไม่มีเหรอ
ไม่มี
โอเค <laughs> อ่านเป็นยังไงวะอ่านว่ามี ถ้าโปเกมอนนี้ไม่มีพลังงานอยู่อ่า
โอเค ใช้เป็น Counter Catcher
อือฮึ
เอาคนนี้ขึ้นมา ชิ
คิจิกิคิเซ
ใช้โมปิ้งก่อน
เอาไว้จะโดนมัดใหญ่ซะแล้ว
โมปิ้ง คนเดียว อย่าเพิ่งตัด ใช้อันนี้ Receiver เลือก Support นี่อพอลโล แล้วก็ใช้อพอลโลเลย ถ้าใน turn ก่อนของฝ่ายตรงข้ามมีโปเกมอนของแก๊งร็อคเก็ตหมดสภาพ นี่หมดสภาพ ทั้งสองฝ่ายเอาเบอร์กลับเข้า deck แล้วสับ คนใช้จั่ว5ฝ่ายตรงข้ามจั่ว3
อืม จะเป็น เทรนเนอร์ ในอนุกรมของมิว ถ้าถามว่าจริงๆมันค่อนข้างล็อกท่าไหมมันล็อกท่านะระดับหนึ่งนะแต่ว่าก็มันก็เก่ง
ก็แรงอยู่
ก็แรงอยู่
จั่ว5
อันนี้ตัวสาม เอ้ย นี่มัน
อันนี้ ใช้ support ไปแล้วจั่วอีก2ใบ นั่งตีไม่ออกว่ะ ตีไม่ออกนะสิ ติดพลังงานไปแล้ว support ก็ใช้ไปแล้ว แต่ก็มองปัจจุบันไม่ขึ้นเลย โอเค คนนี้หนีฟรีเพราะมีบอร์ดฉุกเฉินอยู่ ผ่านเชิญเลยครับ
อ่าเธอ ตัว อืม จำเป็น ใช้ พลังงานติดจากมือ หนึ่งใบ ซึ่ง โอ้ ติด เครื่องราง ความกล้าติดเครื่องรางความกล้า ใช้นี่เลยการผจญภัยของฮิบิกิ ความสามารถก็คือเลือกการ์ดโปเกมอนของฮิบิกิ แล้วก็การ์ดพลังงาน
ไฟ
ธาตุไฟใช้พื้นฐานรวมกันได้สูงสุดไม่เกิน3ใบนำขึ้นมือ เราก็จัดมาเป็นพลังงาน2แล้วก็หอยทาก1
โอ้ ตัวได้สองตัว
ถูกต้อง ติดมือไปแล้ววันนี้วิวัฒนาการ ใช้ความสามารถเปลวไฟสีทอง ติด คนนี้ หนี พลังงานในการหนี จะหายไปจากผลของสกายไลน์ ขึ้นไป ตีให้มันอลังการ ทำไม ส่วนคนนี้จะมี3ไฟ ถ้าตีที่2เขาบอกว่าพลิกเกมครับมี3ท่าใส3ท่าใส จะตี70 damage จะบวกอีก100ถ้า turn ที่แล้ว โปเกมอนฮิบิกิหมดสภาพแต่อันนี้ไม่มี 70ตีก็ตายอยู่ดี
โอเค หมดสภาพ
1ไพ่ one prize one prize
เขาจะจั่วหนึ่ง วิวัฒนาการเป็นวานเดอร์
มือน้อยมากตอนนี้โดนตัดมือแล้วโดนตัดมือ น้อยหนักกว่าเดิมอีก ฝั่งนู้นมือดีมือฟู แต่
ยังไม่ได้
ยังตีไม่ได้
ติดพลังงานจากมือ มาแล้ว แล้วก็ใช้ นี่เลย โปเกมอนแคชเชอร์ อันนี้ต้องให้ได้เลขคู่
เลขคู่
ถึงจะเป็นหัว ไม่ได้
เรียบร้อย
เอาอีกใบ
เฮ้ยเล่นยังไงก็ให้หมดมือก็ได้นี่ว่า
โอเค
เอาใครขึ้น
เอา วันนี้มีพลังงานอยู่3
3ลูก
ลูก
วันนี้ไม่มี ก็หนีฟรีมีก็ตีให้หมด
เอาคนนี้
ไปนี่สัตว์สกายไลน์ ไปซะแล้ว
อันนี้หนีฟรีลงมา
โอ้โห
ต้องตี ไม่งั้นเล่นไม่ได้ ใช้ความสามารถวานไรเดอร์ชาร์จอัพ เลือกการ์ดพลังงานพื้นฐาน จาก กองทิ้งมาติดให้กับโปเกมอนนี้
มีใบเดียว
ทีนี้มิวทูจริงๆเขามี skill อยู่คือ power saver โปเกมอนเนี้ยจะใช้ค่าต่อสู้ได้แค่ตอนที่โปเกมอนแก๊งร็อกเก็ตบนสนามตัวเองมี4ใบหรือมากกว่า ตอนนี้มี4 ตีออกแหละ
อือฮึ
แล้วก็ตีเลยเลเซอร์บอล160บวกกับพลังงาน โปเกมอนบน bench
บนเบนซ์
ใช่
ที่ตัวเองไม่ได้นะ
ไม่ได้ ทิ้งคนนี้
160บวกเท่าไหร่
บวก60 ลูกละ 60
บวก 60 ลูกละ60
เป็น220
220เลือด210หมดสภาพพอดี
ได้การ์ดรางวัลต้องใหม่
ทีนี้ไอ้หมอเนี่ย ปัญหาคือ ไม่มีคนหนีลงอ่ะเอาคนนี้ขึ้นไปก่อน เดี๋ยวค่อยว่า Destiny Draw จั่วหนึ่ง นี่มันจังหวะแชมป์ จังหวะแชมป์ที่แท้จริง ภาชนะแห่งผืนปฐพีทิ้งการ์ดหนึ่งใบ
โอเค
เลือกการ์ดพลังงานพื้นฐานจากสำรับ ขึ้นมือ ถ้ามีนะ หนึ่ง สองโอเคมี กลับมาแล้ว อ่ะ ตัดไปเลยครับ เดี๋ยวก่อนจะหนีลงใช้ความสามารถโฮโอเปลวเพลิงสีทอง ใบเปลวไฟสีทองเปลวเพลิงตลอดเลยวะติด พลังงานให้กับโปเกมอนเบนซ์ของฮิบิกิ ทีนี้เธอที่แล้วหมดสภาพใช้ใบนี้เลย คิจิคิคิสึ จั่ว3ใบ ปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้โห ไม่ได้ใช้ เดี๋ยวมันต้องถอดพลังงานหนีอะไรอย่างเงี้ย มา คนนี้ ไคลอสถอดพลังงานเพื่อหนี2ลูกในตำแหน่งทิ้งการ์ด แล้วลง แป๊บ มาคนนี้ขึ้นไปเลยในตำแหน่งต่อสู้ กับพลังงานไฟ5เม็ด มัคคาโก้ บอกว่าถ้าเซ ลาวาระเบิด เลือกพลังงานไฟที่ติดกับโปเกมอนเนี้ย1ลูกได้สูงสุดไม่เกิน5ลูก จะมีความแรงใบละ70เนี่ยก็จะเป็น75 35มิวเลือก 330ตีเลยทิ้งหมดเลย
โอเค หมดสภาพ
มิวจะหมดสภาพ 2รางวัล
เอาฟิเซอร์ขึ้นไป เอาเดินตัวหนึ่ง ใช้เป็น ก็ได้ละ
พลังงานอยู่ในหลุม
หน่อย ใช้เป็นเปหันยันละติ
อืมฮึ
เอา เป็น มิวทู
อืมฮึ
แล้วก็ติดเครื่องราง เครื่องราง แล้วใช้ แล้วก็ติดพลังงานจากมือ ให้กับมิวทู นี้ใช้คนนี้ละอพอลโล
โอ้โหโดนตับมืออีกแล้ว เอาการ์ดกลับเขาสำหรับแล้วสับ มาสิ่งที่เราต้องการคือกู้คืนพลังงาน เอามาเสิร์ฟให้แบบจุกๆหรือเปล่า เราดู อ่ะ มาเดี๋ยวทีนี้ดอ
ใช้ตัวห้า
ตัวสามไหม ไหมไหม เว้ย
ใช้เป็น ไฮเบอร์บอล ทิ้ง เฮ้ยเดี๋ยว นี่ก่อน โรงงาน กดเลยตัวสองใบ แล้วก็ใช้ receiver ของแกนล็อกเก็ต เอาเป็น คนนี้ออกมา ก่อนครับ ใช้เป็น ไฮเปอร์บอล ทิ้ง support สองคนนี้ หยิบโปเกมอน หนึ่งใบ เอาเป็นคิจิคิจิสึ ลงตรงตำแหน่งเดิมเลย ใช้ความสามารถ
พลิกวิกฤตให้เป็นวิบัติ
วิกฤต ตัวสามใบ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ตอนนี้ติดพลังงานจากมือไปแล้ว ใช้ความสามารถวาไรเดอร์ครับ เอาพลังงานจากกองทิ้ง พื้นฐานหนึ่งใบมาติดตัวเอง แล้วก็ใช้เป็น สลับการ์ดพลังงาน เอาพลังงานพื้นฐานนี้
เอ้ย
มาใส่ให้กับ YouTube
มิวตูมิวตู
ทีนี้ตีได้แล้ว คนนี้หนีฟรี ปึ๊บคนนี้ขึ้นไป โอเคไม่ทำอะไรแล้ว โจมตีเลย Eraser Ball 160ไม่ทิ้งพลังงาน
160ไม่ทิ้งพลังงานคนนี้หมดสภาพ
ได้หนึ่ง
ทีนี้ใครจะขึ้นต่อ ปัญหาแล้ว ถ้าจะเอา คิดหนัก มันจะเป็นคนเดียวที่ทำได้ก็คือคนนี้ โอเค เอาคนนี้ขึ้นไปก่อน
อืม
เทิร์นจั่ว ช็อตนี้ยากว่ะ มันไม่ควรมาพร้อมกันแบบนี้ อ่ะ ก่อนจะอะไร ใช้คนนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยคิด หมดสภาพเทิร์นที่แล้ว จั่ว3ใบ โอเค เดี๋ยวนะ เช็คก่อน ใช้ภาชนะแห่งปฐพี
โอเค
ทิ้ง หาการ์ดพลังงานได้สูงสุด2ใบ เมื่อกี้เรานับไปแล้วว่าเราเหลืออยู่เท่านี้ ใบ เดี๋ยวนะ โอกาส โอเค เงื่อนไขเรามี2อย่าง ต้องจั่วให้ได้ อ่ะ ใช้ ไปหามยามราตรีเลือกพลังงานพื้นฐานหรือโปเกมอน1ใบจากสำรับขึ้นมือจากตำแหน่งแห่งการขึ้นมือเอา พลังงานไฟขึ้นมือ โฮโอนี่วัดใจเลยนะ สกิลโฮโอ
อืม
เฮ้ย เราแม่งคิดผิดป่าวะ ผิดแล้วแหละ <laughs> 2ใบ
อืม
ติดให้กับคนนี้ อันนี้ใช้แล้ว มิวทู พามแคชเชอร์ เอาคนนี้ขึ้นมาก่อน เอามิวขึ้นไป เดี๋ยวค่อยเอาเข้า มันออกหลายรอบแล้วนะวันนี้ ชีวิตอิสระเสรีมาก งานวิจัยศาสตราจารย์ทิ้งหมดมือ จั่ว7ใบ1 2 3 4 5 6 7โอเค ทิ้งการ์ด2ใบ อุ้ยแล้ว อ๋อมี เอาพลังงานขึ้นมือ4ใบ2 3 4
อืม
ผู้คืนพิเศษทิ้งการ์ด2ใบผู้จะหยิบพลังงานจากตำแหน่งแห่งการ์ดได้4ใบขึ้นมือ เสร็จแล้วใช้ เปอีกใบหนึ่ง เอาโฮโอ ขึ้นมา วางเลยครับ skill โฮโอตัวที่2 ปั๊บอีก2ใบ
ติดกับมือก็ได้ครับ
ใช่แล้วก็ตีถึง มันต้องอลังการสิเว้ย
อ๋อโอเคโอเค
ลืมไปนึกว่าตีมิว
อ่า
นึกว่าตีมิวทูเอามิวหนีมิวหนีฟรี ไปเลยน้องหอยทาก ให้หมดมือเลยตัวขาดแรงจัด
350
เรียบร้อย
ร้อย
gameplay จะประมาณนี้รู้สึกว่าวันนี้มิวทูจะตึงๆหน่อย ต้นเกมตีช้าไปหน่อย
มัน ให้ประบอลมันไม่ขึ้นมืออะไม่งั้นโตไปนานแล้ว
ลองไว้พี่หนุกนะ
ใช่